สวัสดีครับ งานซ่อมนะครับ ที่ลูกค้าส่งมาจากจังหวัด พิษณุโลกนะครับ ตัวนี้ นะครับคุณ ในเฟซนะครับ S f a t นะครับ ชื่อ รหัสเลขเครื่องนะครับ GCAMT 6160018 นะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อแท้นะครับ ลูกค้าบอกว่าไม่เคยซ่อมนะครับ ใช้งานไปได้สัก แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ดับนะครับ คือลูกค้าได้ไปเปลี่ยนนะฮะคาบูเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เปลี่ยนคาบูมาใหม่ เช็คเครื่องมาใหม่นะครับ ทางเราทำการจัด เช็คโดยเบื้องต้นนะครับ โดยการตัวนี้นะฮะสังเกตดูชุดสายน้ำมันนะครับ แกเปลี่ยนคาบูมาแต่ไม่ได้เปลี่ยนชุดสายน้ำมันนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ แรงอัดไม่มีเลยนะครับ นะฮะดึงแค่นี้นะฮะก็รู้เลยนะฮะว่าแรงอัดหายนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีเสียงดังจากด้านในนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะรื้อทั้งหมดแล้วลองมาดูด้านในนะครับ ผมว่าเสื้อสูบต้องเป็นรอยนะครับ แกะชำแหละออกมาทั้งหมดแล้วนะครับ สิ่งที่เห็นนะครับ สังเกตดูนะฮะ ลูกสูบเรียบร้อยนะครับ แรงอัดหายนะครับ ที่บอกว่าเมื่อกี้อ่ะที่แรงอัดมัน เนี่ยที่มันดังนะครับ สาเหตุเกิดจากนะฮะ เสื้อสูบเป็นรอยน้ำมันเครื่องแห้งครับ นะฮะเห็นเส้น ผนังลูกสูบไหมฮะ เราจำเป็นต้อง กลึงทิ้งนะครับ แล้วใส่ปลอกเข้าไปใหม่เปลี่ยนลูกสูบแหวนใหม่นะครับ แล้วตัววาล์วนะครับ ลูกค้าเอาไปซ่อมมาแล้วนะครับ ตั้งยันนะครับ ทำให้เราดึง แรงอัดมันรั่วนะครับ เดี๋ยวทางเรารับจบให้นะครับ ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเสร็จยังไงจะทักบอกไปนะครับ รหัสเลขเครื่องตัวเมื่อกี้นะครับ รับจบทุกอาการ Honda GX35 เป็นอาการพื้นๆนะครับ ไม่ต้องไปหาเปลี่ยนอะไรละนะฮะ ทางเรารับจบให้นะครับ ตามนี้นะครับสวัสดีครับ